เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของ บี ซี บี ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะ เดือนอะไรผมก็ลืมนับเหมือนกันว่าเดือนอะไรอะนะ ครับวันนี้ทาง Garena อาร์ วี ก็ทำกิจกรรมแจก skin เตลเซียนฟรีก็จะเป็น skin เอ ไอ Mage นะฮะ ก็จะเป็น skin สีฟ้าเหมือนที่ผมเคยลงคลิปไว้เมื่อ น่าจะหลายวันที่แล้วอ่ะเป็นการรีวิว skin นี้ก็จะเป็น effect skill แล้วก็รูปแบบของตัวนะมีเสียงด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับทุกคนครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมเลื่อนลงไปกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่อง บี ซี บี นะฮะ โอเคฮะ วิธีการรับ skin เตลเซียนฟรีมันก็ไม่ยากฮะ เหมือนกิจกรรมอื่นๆทั่วไปก็เข้ามาในหน้าของกิจกรรมกันเลยครับ เข้าไป พอเรามาหน้าของกิจกรรมแล้วก็เลื่อนหานะฮะ บางทีอาจ เฮ้ย มีไหมวะ ไม่น่ามีครับ นี่ทุกคนเอาแบบนี้ละกันนี่เห็นไหม มันจะมีขึ้นทางด้านขวาด้านบนก็จะเป็นเขาเขียนว่าอะไรนะ ร่วมใจรับ skin ใหม่ฟรี อ่ะกดเข้าไปตรงนี้แหละง่ายดี โอเคครับ พอเข้ามาก็จะเข้ามาหน้านี้เป็นหน้าแรกนะฮะ เขาจะเขียนว่าทำภารกิจเพื่อรับคะแนนพร้อมกับช่วยทำภารกิจระดับภาค เมื่อทุกภาคสำเร็จจะได้รับ skin เตลเซียน เอ ไอ Mage ไปฟรีๆในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม เดือนนี้เป็นเดือนกรกฎาคมผมเพิ่งรู้นะเนี่ย ถัดไปฮะ มันก็จะเป็นให้การเลือกภาคนะฮะ ทุกคนจะเลือกภาคไหนก็ได้นะครับ อย่างผมนี่ผมอยู่ภาคอีสานนะ อยู่ภาคอีสานก็ผมก็เลือกอีสานไป อ่า เลือกอีสานไป ภาคไหนก็ได้ skin เหมือนกันครับ ไม่ ไม่จำเป็นต้องแบบไปภาคไหนที่แบบ โอ้ย คนนี้แบบคนเยอะแน่นอน เลือกภาคตามที่ตัวเองต้องการเลยฮะ กดเข้าไปครับ ยืนยัน ปึ๊บ อ่า พอเรากดเข้ามาก็จะเป็นหน้าประมาณนี้นะ อ่า ผมจะมาสอนการรับ skin เตลเซียนฟรี เราจะรับ skin ยังไงล่ะครับ นี่เห็นช่องด้านบนไหม ไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะ ก็คือแบบคนทั้งทุกภาคอ่ะ ไม่ใช่ทุกภาคดิ แค่ภาคเราภาคอีสานที่ช่วยกันทำคะแนนจนเป็นเปอร์เซ็นต์จนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาก็จะแจก skin วันที่ สิบแปด นะฮะ ไม่ใช่แค่ภาคอีสานนะ หรือว่าภาคเหนือ ภาคอะไรทั้งหมดนี้ก็จะทำได้เหมือนกันครับ นี่อย่างแรกเรากดไปนี่ เห็นทางขวาด้านบนไหม เรากดดูได้ว่า อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ นี่เป็นวิธีการเล่นนี่ กดตรงตารางเห็นไหม อันนี้ก็จะมีภาคดูกับภาคกลาง ภาคอีสานว่าเขาได้กันกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว อันนี้ไหนภาคอะไรเยอะสุด น่าจะเป็นภาคกลางนะ ภาคกลางตอนนี้น่าจะนำสุด โอเคครับ อย่างง่ายๆก็ทำภารกิจด้านล่างนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ได้ได้ทุกคนแน่นอนสำหรับ skin เตียวเซียนฟรี คอยรับวันที่ สิบแปด ได้เลยเนี่ย มารับตรงนี้ตรงรูปกล่องทางด้านขวาบน ก็จะเขียนว่าเตียวเซียนอยู่นี้ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะรับ skin ให้ทันทีเลย เราก็จะมาสรุปกิจกรรมนะฮะ กิจกรรมนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนก็จะเป็นกิจกรรมแจก skin เตียวเซียน เอ ไอ Mate นะฮะ วิธีการรับ skin นี้ก็แค่ login วันที่ สิบแปด กรกฎาคมเราก็เข้าไปรับได้เลยยังไงมันถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแหละ ทีมงานเขาคงไม่กักไว้สำหรับ skin เตียวเซียนนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการรับ skin เตียวเซียนฟรีนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่อง บี ซี บี ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ